สี Beger ONE สีน้ำอะคริลิกสำเร็จรูปพร้อมใช้สูตรเข้มข้นสำหรับทาภายใน รายแรกและรายเดียวในประเทศไทยที่สามารถทาเที่ยวเดียวจบครบทุกขั้นตอน เรามาทำความรู้จักว่าสี Beger ONE ดีกว่าสีทาภายในทั่วไปอย่างไร สี Beger ONE คือสีน้ำอะคริลิกสำเร็จรูปพร้อมใช้ ที่รวมสีทับหน้าและรองพื้นเข้าไว้ในถังเดียวกัน ด้วยเทคโนโลยี Max-Cover Titanium ไทเทเนียมชนิดพิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะของเบเยอร์ที่หนากว่าไทเทเนียมทั่วไปถึง 3 เท่า ฟิล์มจึงเข้มข้น เนื้อฟิล์มหนา ยึดเกาะได้ดี ทนความเป็นด่างและกลบมิดได้ดีเยี่ยม ทำให้การทาเพียงเที่ยวเดียวเทียบเท่ากับการทาถึง 3 เที่ยว สี Beger ONE เป็นสีพร้อมใช้ ไม่ต้องผสมน้ำ เนื้อฟิล์มทนทานพิเศษ ทนการขัดถูกว่า 60,000 รอบ ช่วยประหยัดถึง 3 ต่อ คือ ประหยัดสี ประหยัดค่าแรง และประหยัดเวลา กลิ่นอ่อนเข้าอยู่ได้ภายใน 5 นาที สารระเหยต่ำ ปราศจากเชื้อโรค ปลอดสารตะกั่วและสารปรอท เตรียมสี Beger ONE ให้เพียงพอกับพื้นที่ที่ต้องการทาสี เตรียมอุปกรณ์สำหรับทาสี Beger ONE ดังนี้ ถาดรองลูกกลิ้งสี ลูกกลิ้งขนสั้นพร้อมก้านแบบเปลี่ยนตัวลูกกลิ้งได้ ไม้พายสำหรับผสมสี เกรียงฉาบ แปรงทาสีขนาด 2 นิ้ว กระดาษทรายเบอร์ละเอียด หากเป็นพื้นผิวปูนใหม่ ต้องตรวจวัดผนังไม่ให้มีความชื้นเกิน 14% เช็ดพื้นผิวให้สะอาดจากฝุ่นผงด้วยผ้าแห้ง อุดโป๊รอยร้าวหรือรอยแตกลายงาบนผนังด้วย Beger Acrylic Filler F200 สำหรับรอยร้าวขนาดไม่เกิน 1 มิลลิเมตร หรือใช้ Beger Acrylic Sealant F100 สำหรับรอยร้าวขนาด 1-10 มิลลิเมตร ปรับพื้นผิวให้เรียบด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียด ฉาบให้เรียบเนียนด้วย Beger Skim Coat 101 การใช้งานให้ผสม Beger Skim Coat 101 กับซีเมนต์ในอัตราส่วน 1:1 และกวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ฉาบให้ทั่วบริเวณอย่างน้อย 2 รอบ เมื่อพื้นผิวแห้งสนิท ให้ขัดแต่งพื้นผิวด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียด และเช็ดฝุ่นออกให้หมดด้วยผ้าแห้ง ทาสีรองพื้นปูนใหม่ รุ่นกันร้อนเบเยอร์คูลอพันเบอร์ 5,000 จำนวน 1 เที่ยว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะ และป้องกันด่างจากผนังปูน หรือฉาบให้เรียบเนียนด้วย Beger Skim Coat 102 สะดวกสามารถเปิดฝาใช้งานได้ทันที ไม่ต้องผสม และไม่ต้องทาสีรองพื้นทับอีกครั้ง กรณีพื้นผิวปูนเก่า สีเดิมเสื่อมสภาพ มีเชื้อรา ตะไคร่น้ำ ให้ฉีดล้างทำความสะอาดออกจนหมด แล้วจึงทาน้ำยาฆ่าเชื้อรา ตะไคร่น้ำ ด้วยเบเยอร์โมฟี M001 กรณีพื้นผิวปูนเก่าเป็นฝุ่นชอล์กและสิ่งหลุดร่อน ขูดลอกแล้วฉีดล้างทำความสะอาดออกจนหมด จากนั้นทารองพื้นด้วยสีรองพื้นปูนอเนกประสงค์ Beger Multi Purpose Primer B1900 จำนวน 1 เที่ยว เพื่อช่วยให้การยึดเกาะดียิ่งขึ้น สีเบเยอร์วันเป็นสีสำเร็จรูปพร้อมใช้ ไม่ต้องผสมน้ำ โดยรวมสีรองพื้นและสีทับหน้าไว้ในถังเดียว จึงมีความเข้มข้นของเนื้อสีสูง ทำให้การกลบมิดดีเยี่ยม ใช้ไม้พายที่สะอาดกวนสีให้เข้ากันอย่างน้อย 10 นาทีก่อนใช้งาน เมื่อสีเบเยอร์วันพร้อมใช้งานแล้ว จากนั้นใช้ลูกกลิ้งจุ่มสีบนถาดรองลูกกลิ้งเพื่อรีดสีให้ทั่วถึง กลิ้งสีในแนวตัวอักษร W จนกลบมิดทั่วบริเวณ ทาเก็บงานให้จบภายในเที่ยวเดียว สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Beyer Call Center Service โทร 02-815-5888 กด 3